รับแปลงไฟล์วิดีโอลงคอมพิวเตอร์ครับ ได้ไฟล์เป็น เอ็ม พี สี่ นะครับ ตอนนี้กำลังจะแปลงม้วน Hi แปด นะครับ ผมยังมีเครื่อง Hi แปด อยู่นะครับ ดิจิตอลก็ทำได้ครับ ระบบ V ก็ทำ วี เอช เอส ก็ทำได้ นี่ครับ เรามีเครื่องอยู่ นี่ อันนี้เป็น Hi แปด อันนี้ก็ Hi แปด ทำได้ทั้งสองระบบครับ ทั้งเป็น เอ็น ที เอส ซี หรือระบบ พาว ส่งมาได้เลยนะครับ ตามลิงก์ข้างล่าง แอดไลน์ไปเลยนะครับ ทักกันมา ชั่วโมงละ หนึ่งร้อย บาทครับผมส่งมาทางไปรษณีย์ แล้วก็ผมแปลงเสร็จแล้วก็ผมจะใส่แฟลชไดรฟ์ไปให้ แล้วก็ส่งกลับไปให้ถึงบ้านเลยครับผม ไม่ต้องไปเสียเวลาขับรถ ไปไหนมาไหน โอเคนะครับ